มีใครรู้จักผีกะไหมเอ่ย หากใครเลี้ยงผีกะไว้ ต่อให้จะหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่แค่ไหน พอกลางคืนผีกะมาเลียหน้า ก็จะทำให้คนผู้นั้นกลายเป็นคนสวย คนที่เลี้ยงผีกะต้องเซ่นไหว้ด้วยไข่ดิบวันละฟอง และถ้าหากใครเลี้ยงไม่ดี ปล่อยให้ผีกะอดอดอยากอยากๆมันก็จะทำให้คนเลี้ยงกลายสภาพเป็นกึ่งคนกึ่งผี
นับดาวเธอเป็นสาวออฟฟิศหน้าตาค่อนไปทางไม่สวย เธอมักถูกคนอื่นล้อเลียนอยู่เสมอว่าเป็นลูกเป็ดขี้เหร่
หน้าตาของเราก็ไม่สวยอย่างที่ใครๆเขาว่านั่นแหละ ดูสิ สิวก็เคลอะหน้าก็เป็นหลุมเป็นบ่อลึก มอไซค์ขับผ่านนะต้องเสียหลักล้มแน่เลย หน้าตาแบบเราใครเขาจะมารัก คิดแล้วมันก็เศร้า ฮือฮือฮือ
เธอได้แต่ตัดพ้อในใจอเนจอนาถชีวิตตัวเอง อีกอย่างเธอเกิดมาจนอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้ว ยังไม่เคยมีแฟนสักคน ยิ่งเห็นเพื่อนมีแฟนไปกันหมด เธอก็อดโทษหน้าตาของตัวเองไม่ได้ โอ้ยอยากมีผัวกับเขาโว้ย เห็นคู่รักเดินจูงมือผ่านหน้ามาทีไร นับดาวอดอิจฉาไม่ได้ทุกที โอ้ยวาสนาเขาเนาะสู เขาทำบุญด้วยอะไร ทำไมเขาถึงมีแฟนกัน ไม่ได้การและฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ฉันจะไม่มีทางเป็นโสดโดดเดี่ยวเดียวดายบนโลกนี้เด็ดขาด เบ้าหน้าเราก็ไม่ดี ไปจีบเขาก็คงไม่มีใครเอา เอางี้ดีไหม เราไปพึ่งพาหมอผีดีกว่า เผื่อเขาจะมีวิธีเปลี่ยนหน้าผีให้กลายเป็นหน้าคน ของแบบเนี้ยว่าไม่ได้นะ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถา ว่าแล้วนับดาวก็เดินทางไปที่สำนักหมอผี
ทรงนี้มาเรื่องความรักละสิ
ใช่ค่ะพ่อหมอหนูอยากมีแฟน พ่อหมอช่วยหนูได้ไหมคะ
เอ็งมาให้คนช่วยถูกคนแล้ว อะ นี่
นี่มันคือหม้ออะไรเหรอคะพ่อหมอ
เดี๋ยวเอ็งก็รู้สิ่งที่อยู่ในหม้อให้ทั้งคุณและโทษ ถ้าเอ็งอยากมีผัว เอ็งต้องรับให้ได้
แล้วข้อดีข้อเสียที่ว่ามันมีอะไรบ้างเหรอคะ
ข้าบอกเอ็งไม่ได้หรอก เอ็งต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ได้ค่ะ ณ จุดเนี้ยหนูอยากมีผัวมาก อะไรหนูก็ยอมทั้งนั้น กว่าจะมาถึงห้องพักก็เย็นแล้ว นับดาวนั่งมองหม้อนั้นสักพักใหญ่ เอาวะ เป็นไงเป็นกัน รีบเปิดหม้อดูให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลยดีกว่า เมื่อหม้อถูกเปิดออกก็มีบางอย่างปรากฏตัวขึ้น เธอตกใจกับสิ่งที่เห็นตรงหน้า นั่นแกเป็นใคร
ข้าคือผีกะยังไงล่ะ อยากมีผัวนักใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะช่วยแกเอง
พูดจบผีกะก็เลียหน้าของนับดาว ทันใดนั้นจากลูกเป็ดขี้เหร่ที่มีใบหน้าเต็มไปด้วยหลุมสิว ก็กลายเป็นสาวสวยหน้าใสขึ้นมาทันที ว้าว นี่หน้าฉันจริงๆเหรอเนี่ย ทำไมมันสวยขนาดนี้ ถ้าไปประกวดนางงามก็น่าจะได้ตำแหน่งนะเนี่ย เช้าวันต่อมานับดาวก็ไปทำงานที่ออฟฟิศเช่นทุกวัน
โห นับดาว เธอไปทำอะไรมาเนี่ย ทำไมหน้าตาดูสวยขึ้นผิดหูผิดตา
อ๋อ ไม่ได้ทำอะไรค่ะพี่ หนูแค่สวดมนต์
ทำแค่นี้เองจริงๆหรอ อย่าโกหกพี่นะ มีอะไรดีๆต้องบอกกันนะ เออ นับดาว เลิกงานแล้วไปกินข้าวกับผมไหมครับ ไปกับผมดีกว่าครับ หรือจะไปกับผมก็ได้นะฮะ
อ้ายรู้สึกสวยเลือกได้ยังไงก็ไม่รู้ มีผู้ชายชวนไปกินข้าวตั้งสามคนแน่ ไปค่ะ งั้นเราไปพร้อมกันทั้งสามคนเลยค่ะ ในแต่ละวันมีผู้ชายเข้ามาให้นับดาวเลือกไม่ซ้ำหน้า แต่ละคนที่เข้ามาก็ใช่ว่าจะจริงใจกับเธอ หนำซ้ำยิ่งนานวัน เธอก็ยิ่งถูกผีกะเข้าครอบงำจิตใจ จนแทบไม่เหลือความเป็นผู้เป็นคน ฉันอยากกินเนื้อดิบๆ ฉันจะเอาเงินจากไหนไปซื้อให้แกล่ะไอ้ผีบ้า เลือกกินแต่ของดีๆนะแกเนี่ย แกขัดใจฉันเหรอ นี่แน่ นี่แน่ ตั้งแต่มีผีกะเข้ามาในชีวิต ชีวิตของฉันช่วงแรกอะไรอะไรก็ดีไปหมด แต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีแต่แย่ลงเรื่อยๆ ผู้ชายที่เข้ามาก็ไม่มีใครดีสักคน มีแต่คนมาหลอกให้รักแล้วก็ทิ้งไป นางผีกะมันทำลายชีวิตฉันจนไม่เหลือชิ้นดีแล้ว ไม่น่าเลย ไม่น่าอยากสวย ไม่น่าอยากมีแฟนเลยเรา
ข้าหิวอยากกินเนื้อดิบ
ดูคลิปจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย